บ้างครับตรงนี้
ก็ ตอนแรกมาผมก็ขับรถมาใช่ไหม
อืม
ทีนี้มัน ช่องนั้นมีแท็กซี่จอดอยู่ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ มอเตอร์ไซค์อ่ะมัน มุดมาตรงช่องรถเราช่องว่างอยู่ไหม
อืม
ผมก็บีดปิ๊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 ด
ครับ
ให้ระวังไง
อืม
ทีนี้ ผมเห็นแล้วว่าเขาด่าอะไรไม่รู้นะแต่ผมก็เลยออกกระจกลงใช่ไหมผมก็
อืมอืม
พอเปิดกระจกมึงยาวไงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยผมก็เลย
อืมอืม
<laughs> ผมก็จอดรถอะไรกัน
อืมครับ
ผมก็ลงมา ยาวไงเขาก็ นัวอะไรกันนี่ใส่อะไรเขา
อืม ครับ
หมวกกันน็อกฟาดเลย
อืมฟาดโดนตรงไหนพี่ตรงคิ้วเหรอ
ผมจำไม่ได้ว่าโดนตรงไหนแต่ผมกะว่าผมสู้แรงเขาไม่ไหวผมก็กันอย่างเดียวอ่ะ
อืม
นั่นแหละผมก็จับแต่หมวกกันน็อกไว้ผมหมวกกันน็อกเขาพังเขาโมโหใหญ่เลยกันนี่พอหมวกกันน็อกพัง
อืม อ่า
<laughs> เขาก็ใส่อย่างเดียวเลยกันนี่
อืมตอนนั้นมีคนมาช่วยห้ามช่วย
ไม่มี
แยกไหมพี่ไม่มีเลย
ครับ
ครับอืม
อยู่สองคนหน่วย
อืมแล้วเห็นว่ามีเพื่อนพี่ก็มาช่วยด้วยตรงนี้ยังไงพี่
<laughs> สักพัก ใช่แล้วก็สักพักเพื่อนผมก็ขับแท็กซี่ตรงนั้นไง
อ่า
มันก็ไม่ช่วยแยกไง
เขาเห็นใช่ไหมว่าพี่กำลังชุลมุนอยู่เขาก็เลยลงมาช่วยแยก
ใช่ ใช่ ช่วยแยกเขาไม่ได้สู้อะไรเราก็คือการแยกไม่ให้พออะไรประมาณนี้
อืมอืม อ่าครับ
แต่ไอ้เจ้านั้นมันไม่พอไง
อืม
มันไปเล่น
เขาก็ซัดเพื่อนพี่ด้วยเลย
ซัดเลย
อ่า
แล้วผมไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้วมันจะช็อกอ่ะ
อืมอืม
เหนื่อยหมดแรงแล้วอ่ะมันจะช็อกผมก็วิ่งไปขึ้นแท็กซี่ให้แท็กซี่พามาที่นี่ผมก็เลย
ครับ
ยังไม่มาดีกว่าไปดูเพื่อนก่อน
อืม
สังเกตการดูตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งอ้าวมันไปแล้วมันเล่นเพื่อนเสร็จแล้วมันไปเลย
อืมอ๋อพอเกิดชกต่อยกันเสร็จเขาก็ขับรถหนีไปเลย
ยังผมอ่ะผมต้องหนีก่อนนะ
อ่าพี่หนีออกมาก่อน
ผมต้องใช่
อืม
ว่าผมต้องทิ้งรถแล้วผมก็
แล้วก็ดูท่าที
ดูท่าทีหนีออกมาตอนแรกผมจะมาที่โรงพักเลยใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยบอกแท็กซี่เฮ้ยพี่วนไปก่อนเดี๋ยวไปดูเพื่อนผมแป๊บหนึ่ง
อืม
พอไปดูเจอเพื่อนผมนอนหงายท้องละ
อืมโอ้เพื่อนก็โดนซัดเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน
เลือดอาบเลย
เลือดอาบเลย
ใช่น่า
ตอนนี้เพื่อนพี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
จะโรงพยาบาล
อ๋อมาก่อนหน้านี้เลยไม่มีเลย
ไม่มีอะไรแค่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มุดตามช่องมาไงผมก็บีบแต่ให้ระวังไง
อ่า อืมอ๋อแค่บีบตายแค่นั้นเองว่าให้เขาระวัง
แค่นั้นเองแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เขาน่าจะเข้าใจผิดอืมคิดว่าพี่ไป
บีบแต่อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ด่าใหญ่เลยกันนี่ผมก็โมโหนะเนาะคนเราโดนด่าใช่ไหม
อืมอืม ครับ อืมอืม
เราเป็นพี่โดนอยู่เฉยโดนด่าพี่โมโหไหมพี่ก็ลงมาถามก่อนใช่ไหม
อืม อ่าครับ
อะไรทำนองประมาณนี้พอลงมาเขาก็ตัวใหญ่เนาะเขาซัด
อืม อืมอืม ครับก็ซัดเลยก็เป็นแผลอย่างที่เห็นเลย
<laughs> เป็นแผลอะไรนี่แหละ
เกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ก็คือ ช่วงนั้นผมจอดรอผู้โดยสารอยู่
ครับ
แท็กซี่
อืม
ก็มีรถตู้เขามาจอดส่งผู้โดยสาร แล้วก็รถแก๊ป
อืม
มาจอดรับผู้โดยสาร
อืม อืม
รถแก๊ปจอดอยู่หน้ารถตู้
อืม
แล้วคันนี้รถตู้ก็จะออกเขาก็บีบแตรทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาก็หันไปมองหน้ากัน
อ่า
ครับ แล้วเขามาหันมองหน้ากัน เราก็ไม่รู้เขาจะมีเรื่องกัน
อืมอืม
แล้วคันนี้ รถตู้เขาก็ขับมาข้างมอไซค์
อืม
ถามว่ามีอะไร แล้วก็ มอไซค์เขาเหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่างนะเขา มึงไปจอดข้างหน้าเลยเขาก็ไปจอดข้างหน้าแล้วคันนี้รถตู้เขาก็ลงมา
อืม ครับ
ปุ๊บ รถแก๊ปเขาก็ไม่รับคนแล้วให้ผู้โดยสารทิ้งผู้โดยสารเลย
อืม
ทิ้งผู้โดยสารปุ๊บผู้โดยสารก็ ไม่รู้ไปไหนผมก็พาผู้โดยสารไปที่ป้ายรถเมล์
ครับ
แล้วก็ เขาก็มีปัญหาทะเลาะกัน
อืม
ปุ๊บ เหมือนเขาจะชกต่อยกันแล้วคราวนี้ผมก็เห็นเหตุการณ์ผมก็เลยต้องเดินไปห้าม
อืม ครับ
พอมัน ตรงนั้นมันไม่ดีอ่ะ
อืมอืม
ผมก็ไปห้าม ไปกันแต่คนนั้นโดนต่อยเยอะ
อ่าพี่คนขับรถตู้อะนะครับ
ใช่ แต่คนขับรถตู้คือ เคยรู้จักกันมาก่อนก็เลยไปห้ามไม่ให้มีเรื่องกัน
อ๋อครับ อาครับ
หากินด้วยกัน
ครับ
ต่างคนต่างมากินก็แยกย้ายกันไป
อืมอืม
เขาไม่ยอมมอไซค์เขาไม่ยอม
อา
ยังไงก็ไม่ยอม
อืม
พยายามจะเอาเรื่องให้ได้
ครับ
ครับ
หลังจากที่พี่เข้าไป
ไปห้ามแย่งแล้วครับ
แยกแล้วเนี่ย ทางคนขับมอเตอร์ไซค์นี่เขาทำไมถึงมาหาพี่อะ
เขาไม่ยอม เขาไล่คนขับรถตู้ไปข้างบนก่อน
อืม
เขาโทรเรียกเพื่อนมาอีกคนหรือสองคนประมาณนี้
อืมใครโทรเรียกเพื่อนครับ
มอไซค์
ทางมอไซค์อ๋อโทรเรียกเพื่อนมา
ใช่ ใช่
ครับอืมแล้วหลังจากที่พี่คนขับรถตู้เขาหนีออกไปแล้วเนี่ยแล้ว
เขาก็ ขับเขาก็เดินลงมาหาผม
อาครับ
เขาบอกมึงเป็นเพื่อนกันเหรอไอสัตว์เขาด่าผมอย่างนี้
อาคนขับมอไซค์อะนะ
มึงเป็นเพื่อนกันเหรอไอสัตว์
อา
บอกไม่ได้เป็นเพื่อนแค่รู้จักกัน
อืมๆ
ก็ห้ามไม่ให้ตีกันเฉยๆแล้ว
อืมๆ เขาก็ไม่ฟัง
ไม่ฟังครับเขาก็ซัดเลย
เขาก็ซัด ซัดพี่เลยเอา
ใช่
หมวกกันน็อกฟาดเลยเหรอพี่
ฟาดเลย
ครับอืม
สองทีแตกเลย
แตกเลยตอนนั้นพี่ได้มีการสู้มีการอะไรเขาไหมกันอย่างเดียวเนาะ
ใช่ ไม่ผมกันอย่างเดียวเพราะมันมีเพื่อนเขาอยู่อีกคนหนึ่ง
ครับอืม
เพื่อนเขาก็วิ่งไปขึ้นมอไซค์ของเขาอ่ะ
อืมๆ
เขาเรียกไอ้คนตีไป
อา แล้วตอนที่เขาโทรเรียกเพื่อนเพื่อนเขามาไหม
มาก็สอง
เพื่อนเขาก็มา
ใช่มันน่าจะประมาณสักสองคนอ่ะ
กี่คนพี่ สองคนอ๋อ
ที่เห็นนะประมาณสองคน
ครับอืมแล้วหลังจากที่เขาฟาดพี่เสร็จแล้วเขาทำยังไงต่อพี่
เขาก็ ไม่ทำอะไรต่อเขาก็ ไปกับเพื่อนใช่
ขับหนีเลย อ๋อก็คือปล่อยพี่ไว้ตรงนั้นเลย
ใช่
ครับอ๋อครับอืม
ใช่ เราไม่ได้ว่าจะไปช่วยเขาเราไปแยก
อืมจะแยกเฉยๆอืมแต่ทางไรเดอร์อะเขาเข้าใจผิดคิดว่าจะไปรุมเขา
ใช่ ไม่ มึงมาห้ามกูทำไมสัตว์อะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องเสือกมึงโดนอีกคนนึงอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
ขู่ผมก่อนแล้ว
ครับอ๋อขู่กันอยู่แล้วขู่มาก่อนอยู่แล้วครับอืม
ก็ฝากให้มารับผิดชอบเนี่ยครับโดยที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
อืม
โดยเจ็บตัวคงไม่เจ็บตัวฟรีมั้ง <laughs> ก็นั่นแหละค่ารักษาพยาบาล
อืม
อะไรของผมทุกอย่างเลย
อืม
ต้องเสียรายได้อีก
อืมอยากให้กลับมารับผิดชอบตรงนี้นะพี่นะมามอบตัวนะตอนนี้แจ้งความไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ครับ ครับแจ้งแล้วครับ
เลยบางไผ่
มันจะมีเลี่ยนต่างหากเพราะว่าไอ้